สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน มื้อนี้ทุกคน เป็นมื้อจี่ข้าวเนาะ แล้วแม่เวิร์นก็กำลัง ฮะ
บุญข้าวจี่
บุญข้าวจี่ แม่น 5 ค่ำเดือน 3 เนาะ 15 ค่ำเดือน 3 เป็นบุญข้าวจี่ แม่เวิร์นก็เลยว่าสิจี่ข้าวจี่ใส่ไข่ปลาแดกลงมื้อนี้ นี่น้องดี ไป
อะไรนี่วะ
ถ่ายคลิป ไป เดี๋ยวไปพาอันเอดีไปเบิ่งแม่เวิร์นจี่ข้าวเด้อ โอเค พี่ๆ FC ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งแม่เวิร์นจี่ข้าวกันเลย นี่พี่ๆ FC ทุกคน แม่เวิร์นกำลังเกียมข้าว
สบายดีเด้อ
แม่สิอันจี่ใส่อีหยังแด่
เฮ็ดข้าวจี่ใส่ทาไข่
ทาไข่อย่างเดียวอะ
แม่น
อ๋อ คือสิทาปลาแดกของ
ปลาแดกมันถ้ากลับมาจะใส่บาตรพุ่นแหละ เพราะว่ามันต้องได้ใช้เวลาโดนแล้วเนาะ
แม่นว่ะ
อันนี้เฮาสิจี่ไปพอเป็นพิธีเป็นฮีตเป็นคองเขาก่อน
โอ้
น้ำ
เลย
ที่มาค้างไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ไปทับไข่ ไปปรุงไข่ก่อน
โดย เรียบร้อย อุ้ย แล้วแม่จืดอย่างว่าน้ำมันแตกชั่วๆ อยู่
แม่ทอดอันลูกหมูจะเอาไปวัด
โอ้ นี่วันนี้แม่เวิร์นสิมาตอกไข่ โดย ที่สูงก่อนว่ะ อุ้ย
ใส่แต่ไข่เหลืองก่อน
หึ เอาแต่ไข่เหลือง
ว้าว
มันยังมีไข่ขาวอยู่ก็ ลูกเห็นแบบเขาเฮ็ดอันผ่าครึ่งแล้วก็แบบเฮ็ดไปเฮ็ดมานะ ลิงไปลิงมา แมวแมวแมว
งั้นนะ
ไอ้ที่จิตเนี่ยไปเยี่ยวกันเลย
โอเค
โอเค ว่าไข่ขาวใส่รังสิเป็นขาวๆ เนาะ
แต่ก็แซ่บคือเก่า <laughs> นี่ อู้ สุกไวเนาะ
มันถ่านแฮงโพดเลยนะ มันสุกไว
ยังบ่สุกซ้ำสวะ ไหม้ละ โหโห
โอ้ย
ปาโถ ดำหมดเลย
ให้น้องนี่กินได้ไหม ให้น้องนี่กินอันนึงได้ไหม
ให้น้องนี่กินอันนึง
มากเลย
แม่เดี๋ยวเกือบนี่แมวใส่ลิ้น
เดี๋ยวนี่ขึ้นก่อนลูก
เอาถ่านออกอ่ะ
เพราะมันต่ำโพด
อ๋อ ไฟแฮงโพดพี่ๆ FC ทุกคนเนี่ย เวิร์นก็เลยจัดการตุ้ม <laughs> ไฟแฮงแล้วก็ตำพร้อมเนาะแม่เนาะ เมื่อกี้เนาะ วันนี้จะรอดบ่นี่ รอดแน่นอน ฝั่งไทยเพิ่นก็มีคือกันบ่เนาะ บุญข้าวจี่นะ
ถ้าว่าศาสนาพุทธนี่ก็น่าจะมีหมด
อ๋อ
เพราะว่าผู้ใดก็คือศาสนาพุทธ
แม่
เอาไม่อย่างลูกอันนั้นนะ
เอาไม้มาจี้
เออ ไม้ไม่ใส่ให้เพิ่นติบ่
เอามา อ่ะ แม่
แม่เอากาดำออกก่อน
<laughs> กาดำ เรียบร้อย หาไข่บ่มีนะ
เอาไข่ไปตีปรุงใส่แล้วก็
ปรุงใส่หยังแน่
ใส่เกลือนิดนึง ผงชูรสนิดนึง ให้มันแซ่บอร่อยแซ่บซอยก่อน
อย่าใส่เกลือหลายได้เค็มเด้ <laughs> เอาบ่ใส่ขนอว่ะ
บ่มี
อุ้ย น้องดีระวังเฮ็ดเหี่ย
ไข่เหี่ยได้ลูก ไข่ก็อันนั้น
โอ้ เฮ็ดแต่ไข่เหลืองแล้วแบบเข้มข้นขนาดเนาะ นี่แบบมีเกล็ดไข่
มาแม่จะเสียบให้ดีอันนึง ดีจะเอาตัวใดนี่
เออ ตัว
เลือกเอาตัวนี้ ตัวมันไม่ไหม้ตัวนี้
เดี๋ยวตัวนี้
จะเอาตัวนี้
เออ เสียบให้เด้อ
ฮ้อนบ่
โอเค
อ้าว ของดีผู้บ่มีไม้เสียบ แปลงเพื่อน
นี่ไปเอามาชูมาอยู่หัน
แม่นว่ะ
เสียบก็ได้ลูก
เอาว่า เอามาแม่
เสียบก็ได้
พลิกเอาเอง อ๋อ มันยังบ่สุก นี่ใส่ไฟบ่นี่นะ
เอาไว้ใส่ไฟ
ใส่ไฟบ่นี่ น้องดีเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำขนาดทุกคน บุญข้าวจี่
ข้าวจี่ประเพณีเลยครับ สามค่ำ แฮมสามค่ำก็ลิ้นมักแลอีกครับ เสร็จแล้วไปลิ้น
เอาไหมล่ะ เอาลิ้นอีกว่ะ
เว้ย
อ่ะ คือว่าลิ้นอัน เออ ปีหนึ่งลิ้นสองเทื่อบ่
ลิ้นปีหนึ่งเพิ่นจะลิ้นขึ้นออกไม้สามค่ำเดือน 3 แล้วก็แฮมสามค่ำเดือน
อ๋อ
เอาดิ มันบ่สุกก็ลูก ก็ลูกมาเฮ็ดอันนี้นะ
แม่เอ้ย บ่อยากเอาตัวนี้แล้ว
เอาตัวใดซะนะ
เอาไป เดี๋ยวดิฉันเลือก
โอ้ย อยากได้ตัวไหนอีกหึ
ไปได้ ไปได้ แม่สีฟ้าเอาไปใส่บาตรนะ
อันนั้นของไอ้ดีม ตัวนั้น เอา
ตัวใด ตัวใด เว้าดีๆ
เอาตัวนี้ เอาดี
ๆ ไวไวไว
โอ้ย เอาหมดเลยสรุปนะเฮ้อ
โอ้ย ความไข่สิความ เอาตัวใดแท้เนี่ย
ผมงามงาม
นี่เอาตัวใดแท้ ได้ใจขนาดเลย
อันนี้
เอาตัวใดแท้
อันนี้เหรอ
ตัวใด
นั่น
นี่ ตัวนี้หวะ
นี่ อันนี้
นี่หวะ โอ้ ตัวใหญ่ๆ นี่เลยวะ
เออ
ตัวเก้านี่นะเนาะ ใหญ่ๆ ดี เมื่อเอาไข่ใส่ให้
เอาตัวเก้าอ่ะ
บ่ ไม่ละ
อู้ใส่ไข่
นี่ขอเฮ็ดแน่
นี่เฮ็ดบ่เป็นดอก
เฮ็ดเป็น
นี่อุ้ยเฮีย
แม่เอ้ยขอเฮ็ดแน่แม่
มันสิเฮีย
มันสิเฮียนี่คันแม่เฮ็ดอย่างเฮียนี่นะ
ไฟอยู่เป็นแต่คือแม่
มันมืดเป็นอะไร
นี่เป็น
แม่เอ้ยขอเฮ็ดแน่ก็บ่ได้
ก็จะว่ามันสิเฮียคันแม่อย่างเฮีย
คนอันนี้น่ะบุญนึงละมาบุญนึงละเครียดอุ้ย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 
ปีนหูไอ้ดินี่แม่สิไหมฮะ
ปีนไหมปีนไหมมันไหมก็ <laughs> มีกันเฮ้ยอย่างนี้
นี่ไข่สุก
อู้
แม่เอ้ยขอเฮ็ดแน่ก็บ่ได้
ของลุงยังบ่ได้เหรอ
ดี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 บ่เฮ็ดนะลูกพอแล้วมันสิเฮียมันความมันไหม้แล้วฮะปีนไปหูดีนะ โอ้ยนี่เอ้ย
อ่ะ
นี่ปีนไปหูดีมันไหม้แล้วนะ
นี่อู้ แซ่บเลยเนาะ เออแม่แต่อยู่เวียงเขาให้ขายเขานึ่งวะหรือว่าเฮ็ดยังไงวะเนาะ
โอ้เพิ่นก็ใส่นั่นนี่แหละแต่เพิ่นที่ลายๆแล้วเพิ่นเป็นโทษเพิ่นเอาไม้จุบเอาข้าวจี้จุบลงเลย
คำแพง
อ๋อ
นี่เฮามันน้อยมันจุบบ่ได้นี่ไข่มันน้อย
ปิ้งพ่อเพื่อพ่อแท้ว่า
แล้วเพิ่นก็ปิ้งคือกันนี่วะ
ปิ้งคือกันนี่แหละ
อันนี้ของ
เพื่อบ่แข็งเนาะนุ่มๆแหละ
โอ้เพิ่นบ่ได้นั่นเพิ่นเอาปั้นข้าวมาแล้วจุบลงปิ้งเลยข้าวอยู่ในบ่สุก
อ๋อ
ขอนี่ก่อนพ่อ
ไอ้ของพ่อ
นี่นะ ไอ้ตัวใหญ่ก่อนพ่อ ไอ้ดิมนี่ก่อนพ่อไหน
เออตัวใหญ่ของพ่อเด้อ
เออ นี่ตัวใหญ่ขึ้นพ่อเด้
<laughs> อยู่แล้ว
สบายดีเด้อสบายดี
สบายดีตอนเช้า
เอ้ยคนหน้าเป็นตัวนี้
แม่น
เอ้ยจะมานี่เปิด
โอ้ยไอ้ดี เอา
ไข่ความได้โดนไข่ก็หั่นเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าไข่เพิ่นก็มีสไตล์ของไผของลาวได้ไปนี่บ่คือกันอีกเด้
เอาเพียง
เอาเฮ็ดคนละหมกสูตรเนาะ
บางคนอันเป็นอะไร เออรสชาตินี่วะ
อืม รสชาติแล้วก็หน้าตาสีสันนี่แหละ
อืมหลายคนได้เนาะสิไปนะ
แม่เอ้ย
อืม
ยังบ่ได้
เอาแม่แม่สิไปตอนเช้าอ่ะตอนสวย
จังน้อยนะจีจีแล้วเราก็ไปใส่บ้านแล้วนี่
ลูกไปนำ
แล้วเราก็ไปห้างเครื่องใส่บ้านนะ
อืม
แม่เอ้ยเสียให้ดี
อ๋อ ของลูกจนไหม้ โอ้โย
อันนี้ของพ่อ
ของข้อย
ของพ่อ
ข้อยจองก่อน
เออ ของพ่อก็ของพ่อลูก เดี๋ยว
โอเค
อันนี้ของพ่อ นี่ของลี่ นี่ของดา ก็อันนี้ของดีม จื่อบ่
บ่จื่อ เว้าใหม่ดู
อันนี้ของพ่อ อันนี้ของพ่อ อันนี้ของดีม อันนี้ของดา อันนี้ของดี อันนี้ของ อันนี้วะ
ใส่ดีม เอาตัวนี้ก็ได้
แม่สิใส่ไปใส่บาตรลูก แม่สิเอาไปใส่บาตรเด้ สิของผู้ใดของสาธุ
สาธุ
ของเฒ่าบุญมี
มึงพี่ดาเบิ่งดู
ฝากสาธุคือไปเฒ่าบุญมี
จะกินกันเด้อ
กินเลย
ว้า
อ่ะ ใส่เข้าไปดีอีก
ฮะ
ใส่ไข่ละลายให้ดีเลย ปิ้งให้มันสุก
เอาปิ้งแล้วเด้อ
ปิ้งซินี่แม่จังสุกไง
น้ำจิ้ม น้ำจุ่ม ใส่นี่
เอ้ย ใส่บนนี้ได้ไหม
บนนี้ได้ปะ
เออ
ใส่ลายเถอะ
ใส่อีก ใส่อีก
โอ้โห จะเอาหลายกันหมู่เลยวะ เฮ้อนางอันนี้ เฮ้อ
ดีมากกว่าสิดี
ดีมาก
แม่นว่ะ ใส่ตัวนี้อีก
เลือกก้อนงามๆ ดีกว่า เลือกก้อนบ่ไหม้
อันนี้ของประตูเขา
เออ ของตู้ข้าว
อ้าว โอเค เดี๋ยวสุกแล้วน้องดีจะมาซีมให้เบิ่งนะจ๊ะ หอมไข่เว้ย
เอาลูก บ่เฮ็ดลูกเดี๋ยวเอาไว้ดีมา
อุ้ย
มา มา
ฮะ เสียบตัวนี้ใช่ไหมลูกเนี่ย
นี่ก็มีกัน
เห็นว่ะ
เออ หั่นไอดีมปิ้งแล้วล่ะ อีมาตำกันกินเด้อ
โดย โอเค เดี๋ยวจะปีน
จับลมมาลมแต่แต่ลมแต่แต่ลมแต่แต่จับลมมาลมแต่
สุกแล้วจิบ่แม่ดิ แบบนี้นะ
ไข่ดิ สุกแล้วก็สุก
ไข่น่าจะสุกแล้วก็ ไปดิ ไปตำกันกินปะ ไปตำกันกินปะ สุกแล้วแหละ
จ้า ลมมาลมแก่แก่ลมแก่แก่ลมแก่แก่
ไป นี่ ตำ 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 นี่ตำ
เอาไปใส่จานก่อน
บ่ใส่ก็ได้ กัดเลย
บ่ใส่ก็ได้จานนะ เพราะว่ามีใบเสียบแล้วดิ
แอน ให้ บ่ฮ้อน น้องดีบ่มีจาน <laughs> ไปให้พ่อเบิ่งไป จะละ
ตำกัน ตำกัน
เฝ้า ตึง ไปให้พ่อเบิ่ง พี่
ไม่ใช่
ฮ้อน
ใช่ป่ะ
แซ่บ
แม่
มากินข้าว
<laughs> กินข้าวกินข้าวกับหยัง
โอ้
กับทอดชิ้น
บ่ไว้ล้างหน้าแบบนี้
เยี่ยมมากินอ่างกองนะ เฮ้ย
ล้างหน้าผมไหม
อืม
เข้ากล้องอายเพิ่น
ตำ
เอา
มันคือนี่ลาดละดอก
อืม นี่ ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่เลย ไข่
ดูคน
เยอะมาก
นี้จะไม่หมดเลย
<laughs> อืม
มีคนโทรมาหามา
อร่อยเลย
เพราะมีคนโทรหา
มาแม่
อย่างเขาจังเลยเจ้าบ่เจ้าสิกินเจ้าก็จังกินก่อนฮัลโหลโทรหามันได้อยู่หวะ เออ อย่างที่ไปใส่บาตรอยู่นี่
อืม อร่อย
จะโทรหามันบ่ได้ใช่บ่ ตายของส่งให้เจ้าแต่เมื่อคืนนี่โพด
อืม
ง่ายจะเข้าเบิ่งเลย
กินแข่งกันบอกว่าให้กิน
ทำไมฮะ
กัน
เอ๊ะ
เจ๊
ฮะ
กินแข่งกันบอกให้กิน
Messenger ค่ะ
กัน
เบิ่งมีทางส่งทางเบอร์โทรแล้วก็เบอร์คุยกันเบอร์เฟซค่ะ
แล้วกินข้าวอันจี้นำกันมาทุกคน
อืม
เอ๊ะนี่เปิ้ลก็เคยอืม
ค่ะ
อืมอืมอืมซื้อกับเสื้อเขากันอยู่
แล้วลูกเสียเอาอันไป
อร่อย
สิลุด สิลุด
ได้กินบ่ ไอ้ได้ไปเอามือคู่ไปจีบ
อ่ะ
ของเราอยู่พูด
ไม่ได้จะพูด
กินของไอ้ดีเราเมืองแซ่บป่ะ
ฮะ
เมืองสิบ่นี่อ๋อ
ได้ โอ้ แม่ก็ไม่เห็น
เออหอยกัดบ่ได้บิดเอา
ไม่เอาอะ
โป้
ตะกี้ก็เอาไปใส่บาตรอันเป็นพิธีอันนึงก็ได้แม่เอาไปอันนึง คือตัวงามสุด
โอ้ อันนี้เอ้ยเอ้ย
ไม่พี่ไทย เบิ้งจะเจ็บให้
มามามา
แกที่มันละ อืม
งามสุดเลยเนี่ย
งานขึ้นไปอ่ะเออ
แต่ต้องมีทุ่งอย่างน้อยแต่ว่าของบุมีทุ่งอย่างน้อยคือตัวใหญ่เลย
อร่อย อืม
อืม ให้ดูคนจริงจริง
กันเขายำกบกบสมัย
อันนี้คนนี้
เปลี่ยนเพลงเลย หมื่น
อันนี้สองอัน
ก็ไม่เจ็บนี่เออ
บ่เห็น
ต้มไหม้ก่อนนะแซ่บกันเมื่อวาน
เอาออกมาเสียบ
ไม่เห็นกินเนาะนี่ต้องเกลือ
ฉีกมันแซ่บเมื่อวานนี่ก็
ไม่ถามมันที่โอเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะแต่ มะม่วงมันจึงจะจับหลาย เป็นหมากมันเป็นดอกหลายเนาะ
เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวมาปิดมากล้วยสกตาค่อยเนี่ยแถวว่านี่
ฮะไผสิไปฮู้
ดีเลยเนาะ
นี่ไปเป็นหมกกล้วยว่ะ
ว้าสงสัยดีเลยเอาขนมแม่ไปกินแล้วเอากล้วยมาเสิร์ฟแทนนี่นะ
บ่ได้เอาไปกิน
กูกินยังไงขนมแม่ใส่จนเต็ม เราไปเอาขนมออกไปแล้วมากล้วยมาแทนเลย
ใส่เบิ่ง
ไม่ ขนมแม่เก็บไปวัดเสื้อจนเต็มนี่แล้วว่าเอาอันมากล้วยมาปิดเสื้อจนเต็มแล้วขนมไม่ออกเมื่อเลย สี่อัน ผมเป็นน้องดีที่เป็นไพ่บงเกลือถ้าปิดมากล้วยก็ยังบ่เป็นแม่แล้วเนี่ยนะ โอ้นางตลก
เอาหมกกล้วยเป็นขนม
อันนี้เอาไว้ตู้เย็น
มึงก็เสียบให้ โอ้
อันนี้ก่อนนอนนี่อันนี้ก่อนนอนดีม ก่อนนอนดีม
มึงจะเสียบให้มะ จับมาละ พี่เสียบให้บ่
ดีมเอาตัวนี้
พี่เสียบให้พี่จับสองอันนะ เอาปะ โอเค
แล้วต้นเอาตัวนี้เสีย
พอเบิ่งไปเรียนแมวเอาไปกิน
ดีมหยิบกิน
เดี๋ยวไปใส่แถวปลอม
มา นี่จับสองอัน
จะมึงว่างเลย
จับสองอันนั้นนี่
ฉันพอกินน้ำ
เสียตำตามเจ
กินสองกันเลย กินใน PFC มึงแซ่บประเดี๋ยว
จับ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้จี้เขาจี้เรียบร้อยแล้วมีสิไปใส่บาตร ก็รอติดตาม
ใส่บาตรน้องดีมน้องดีมกับน้องดีก่อน
ฮะ อ๋อ อันนี้ใส่บาตรน้องดีมน้องดีก่อน
พอ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องดีก็สิขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ ฝากพี่ FC เบิ้งโฆษณาให้น้องดีมน้องดีด้วยนะคะจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมดีคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าน้องดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะที่จะมือเด็ดบ๊ายบายฮึจับสองอันเลยพอไอ้กระโตกไอ้กระโตก
ไอ้กระดาษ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 กระดาษกระดาษกระดาษ